บทที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ยาเม็ดกลั่นวิญญาณ เวลาผ่านไป เจ็ดเนตรโลหิตท่าเรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สวีชิงนั่งขัดสมาธิบนดาดฟ้าเรือฟาโจ ขณะที่เรือแกว่งไปแกว่งมาเขาก็จ้องมองสวรรค์และโลกในระยะไกล ขณะนั้นเป็นเวลาพระอาทิตย์ขึ้น เมฆสีแดงลอยขึ้นบนท้องฟ้าราวกับเปลวไฟที่ลุกไหม้ท้องฟ้า สวีชิงเฝ้าดูอย่างเงียบๆ ครึ่งเดือนผ่านไปนับตั้งแต่เผ่าปลาดาวถูกทำลายล้าง ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาผลกระทบที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นยังคงปะทุอยู่ในขณะที่เจ็ดเนตรโลหิตประกาศการกระทำชั่วร้ายของเผ่าปลาดาวและสมาชิกที่อยู่เบื้องหลังจูเจ้าไปหรู จากนั้นเผ่าแล้วเผ่าก็พบคนที่หายไปกับพรสวรรค์บูอัจฉริยะของพวกเขา เหตุผลก็คือความโกรธต่อเผ่าปลาดาวและจูเจ้าก็รุนแรงมากเช่นกัน แม้ว่าเผ่าปลาดาวจะถูกกำจัดไปแล้วแต่อีกสามเผ่าก็ยังคงอยู่ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้เจ็ดเนตรโลหิตดำเนินการเผ่าพันธุ์เหล่านั้นที่สูญเสียอัจฉริยะของพวกเขาก็ออกเดินทางไปทีละกลุ่มไปยังชนเผ่าอีกสามกลุ่มที่ซึ่งพวกเขาเห็นหนอนขาวจำนวนมากและมีหลักฐานมากมาย ในไม่ช้าทั้งสามเผ่าที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากนั้นก็ถูกกลุ่มอื่นกวาดล้างออกไป การกระทำของนายท่านที่หกยังทำให้ชื่อเสียงของเจ็ดเนตรโลหิตเป็นที่ยำเกรงมากขึ้นโดยเฉพาะป้อมปราการสงครามบนยอดเขาที่หกซึ่งทำให้กลุ่มเผ่าพันธุ์หลายเผ่าหวาดกลัว อย่างไรก็ตามหลังจากการวิเคราะห์ผู้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าแม้ว่าปราการบนภูเขาจะแข็งแกร่งแต่แหล่งพลังงานภายในของมันก็ค่อนข้างธรรมดาแม้ว่าจะสามารถรองรับการเคลื่อนไหวของภูเขาได้เหมือนป้อมปราการสงครามแต่ก็อ่อนแอในการปราบปรามอย่างเห็นได้ชัด บางคนถึงกับสรุปในภายหลังว่าหากไม่มีธงสงครามของมนุษย์คงเป็นเรื่องยากสำหรับอาจารย์หลิวที่จะปราบปรามสมาชิกจูเจ้าในท้ายที่สุดแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามมันเป็นความจริงที่ว่าเผ่าปลาดาวถูกกำจัดออกไปและไปหรูซึ่งเป็นสมาชิกของจูเจ้าก็ได้รับการขัดเกลา ดังนั้นพลังของเจ็ดเนตรโลหิตจึงได้แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆอีกครั้ง สำหรับสวีชิงหลังจากที่อาจารย์หลิวขัดเกลาทั้งหมดแล้วทุกคนก็กลับเมื่อเขากลับมาอาจารย์หลิวก็เงียบและสวีชิงก็เช่นกัน ไม่มีใครจินตนาการถึงความสุขที่ได้ฆ่าศัตรูด้วยมือในทางกลับกันพวกเขากลับสงบลงและความโศกเศร้าในส่วนลึกของหัวใจก็ยังปรากฏขึ้น แต่ทว่าเส้นทางแห่งชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป อาจารย์ไปสู่สุคติสวีชิงนั่งบนดาดฟ้าเรือฟาโจหยิบน้ำเต้าเหมาไถขึ้นมาจากด้านข้างหันกลับมาแล้วยกขึ้นไปทางดินแดนสีม่วงจากนั้นจิบคำใหญ่แล้วหลับตา ขณะที่เขาหลับตาก็เกิดเสียงคำรามออกมาจากร่างกายของเขารูรับแสงทั้งหกสิบห้าช่องนั้นกำลังลุกไหม้ราวกับเตาหลอมและเหนือช่องเหล่านั้น มีวิญญาณหลงเหลืออยู่จำนวนมากที่ได้รับการขัดเกลา วิญญาณที่เหลืออยู่เหล่านี้ล้วนเป็นสมาชิกของเผ่าปลาดาวแต่พวกมันไม่อยู่ในรูปร่างอีกต่อไปและไร้ประโยชน์โชคดีที่มีพวกมันมากมาย ดังนั้นเมื่อรวบรวมเข้าด้วยกันพวกมันจะเป็นประโยชน์ต่อสวีชิงในการเปิดรูรับแสง และในบรรดาวิญญาณมากมายเหล่านี้มีวิญญาณพิเศษที่ถูกระงับอยู่ในรูรับแสงหนึ่งของสวีชิงเผาไหม้ด้วยเปลวไฟทั้งกลางวันและกลางคืนไม่เคยหยุดนิ่ง วิญญาณนี้คือผู้ฝึกฝนจากเผ่ากู้หยู หลังจากถูกเงาจับตัวไว้ในที่สุดเมื่อสวีชิงกลับมาเขาก็ล้มลงด้วยการทรมานเป็นเวลาหลายวันและสวีชิงก็ดึงวิญญาณของอีกฝ่ายออกมาได้สำเร็จ เพียงว่าอีกาทองคำกลั่นวิญญาณหมื่นดวงยังคงไม่สามารถคว้าพรสวรรค์ของเผ่ากู้อยู่นี้ได้ ไม่ใช่ว่าทักษะระดับจักรพรรดิไม่ดี แต่มันจำนวนน้อยเกินไปหากต้องการคว้าพรสวรรค์เผ่าพันธุ์นี้ ยังต้องปรับแต่งพรสวรรค์จำนวนมากของเผ่าพันธุ์นี้ แต่มันไม่สำคัญสวีชิงไม่สนใจเขาสนใจเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น และนั่นก็คือทำให้วิญญาณเหล่านี้เจ็บปวด แต่วิญญาณของกลุ่มนี้ก็มีลักษณะเฉพาะเช่นกัน นั่นคือพลังวิญญาณสามารถฟื้นตัวได้ช้าๆด้วยตัวเองแม้ว่าจะถูกระงับและขัดเกลาก็ตาม อาจารย์หลิวนำวิญญาณส่วนหนึ่งของเผ่าปลาดาวที่รวมเข้ากับภูเขาออกมาทำให้มันกลายเป็นเทียนและจุดมันที่หน้าหลุมศพลูกชายของเขา ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้แต่ฉันสามารถระงับวิญญาณนี้ได้ตลอดชีวิตหลังจากนั้น ชีวิตเพื่อที่จะไม่ตายให้พลังวิญญาณแก่ฉันต่อไปและวันหนึ่งฉันจะเอาพรสวรรค์ของเขาไป สวีชิงพูดเบาๆไม่ว่าจะเป็นเพราะความสามารถพิเศษของวิญญาณนี้ในการมอบพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง หรือเพราะความเกลียดชังที่เขามีต่อเผ่ากู้หยู สวีชิงจะไม่กลืนกินมันทั้งหมดในคราวเดียว ขณะนั้นเมื่อกายคำรามยกเว้นวิญญาณที่ถูกระงับดวงวิญญาณอื่นๆที่เหลือก็กลายเป็นพลังไปกระทบกับรูรับแสงที่หกสิบหกทันใดนั้นรูรับแสงที่หกสิบหกก็เปิดออกและในขณะที่พลังจิตแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย สวีชิงผลกระทบยังไม่จบ ชั่วครู่ต่อมารูรับแสงที่หกสิบเจ็ดก็เปิดขึ้นทันที ส่วนที่เหลือยังคงรวมตัวกันณตำแหน่งรูรับแสงที่หกสิบแปดโฉบอยู่เป็นเวลานานแล้วรีบพุ่งออกไปในที่สุด ร่างกายของสวีชิงสั่นสะเทือนและออร่าและพลังเวทของเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขารู้สึกมานานแล้วว่าความยากลำบากในการเปิดรูรับแสงหลังจากการเปิดรูรับแสงครั้งที่สองนั้นยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนมาก และจิตวิญญาณของเผ่าปลาดาวยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นอีกฝ่ายจึงทำได้เพียงมอบพลังให้เขาในการเปิดรูรับแสงครั้งที่สามเท่านั้น สวีชิงลืมตาขึ้นและหยิบกล่องหยกออกมาจากอ้อมแขนของเขา หลังจากเปิดมันดวงตาของเขาก็ตกลงไปในกล่องนั้น ในกล่องหยกนี้มียาเม็ดสีดำอยู่ เงาวิญญาณที่ดุร้ายปรากฏขึ้นบนยาเม็ดทำให้เกิดเสียงคำรามอย่างเงียบๆราวกับว่ามันต้องการหลุดออกจากพันธนาการของยาเม็ดและหลบหนีไปสู่สวรรค์และโลก แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ นี่คือยาเม็ดวิญญาณระดับสูงอันล้ำค่าอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ฝึกฝนทักษะกลืนวิญญาณแห่งไฟชั่วร้าย วิญญาณเป็นเชื้อเพลิงในการเปิดรูรับแสง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการฆ่าและการดูดวิญญาณจำนวนมากเพื่อปรับปรุงระดับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แต่การฆ่ามักจะเกิดขึ้นช้าดังนั้นจึงมียาเม็ดวิญญาณชนิดนี้ และบ่อยครั้งที่ใครๆก็สามารถอนุญาตให้ผู้ฝึกฝนได้รับพลังวิญญาณได้มากมาย ตัวอย่างเช่นยาที่ยอดเขาที่สองอู่เจี้ยนชายโยนออกมาในตอนนั้นก็เป็นยาเม็ดวิญญาณเช่นกัน แต่มีระดับต่ำมาก ในส่วนของสวีชิงนั้นหลิวเย่ได้นำส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณไปรู้มาขัดเกลามันด้วยตัวเองและมอบให้เขาหลังจากกลับมาที่นิกาย สกัดมันออกมาเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น หลิวเย่ยังพูดตรงๆว่าเขาต้องการวิญญาณจำนวนมากเพื่อเสริมพลังของอาวุธอาถรรพ์ ดังนั้นเขาจึงให้สวีชิงได้เพียงดวงเดียวแต่เขายังบอกสวีชิงว่าเขายังเป็นหนี้บุญคุณสวีชิง บทที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ สวีชิงไม่ได้สนใจเรื่องนี้เหตุผลที่การแก้แค้นครั้งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นก็เพราะอาจารย์หลิวลงมือ ดังนั้นแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้ให้ยาเม็ดวิญญาณแก่เขา แต่สวีชิงก็คิดว่ามันสมเหตุสมผล ไม่ต้องพูดถึงยันป้องกันที่อาจารย์หลิวมอบให้เขา แม้ว่าจะถูกใช้ไปมากในการต่อสู้กับไปหรูแต่ตอนนี้ก็ยังสามารถใช้ได้และคุณค่าของมันก็เกินกว่ายาเม็ดวิญญาณ สวีชิงถอนความคิดของเขาหยิบยาเม็ดวิญญาณขึ้นมาโยนมันเข้าไปในปากของเขาโดยไม่ลังเลใดๆและเคี้ยวมันทีละคำวิญญาณที่เหลืออยู่ในนั้นกรีดร้องอย่างน่าสังเวชแต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถหลีกหนีชะตากรรมของมันได้ถูกกลืนหายไปเผาด้วยไฟชั่วร้ายในร่างกายของสวีชิงมันกลายเป็นผลกระทบที่เปิดรูรับแสงและพุ่งตรงไปยังรูรับแสงที่หกสิบเก้า ทันใดนั้นร่างกายของสวีชิงก็สั่นเล็กน้อยและรูรับแสงที่หกสิบเก้าก็เปิดออกตามด้วยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด พลังของยาเม็ดวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่มากแม้หลังจากเปิดรูรับแสงที่เจ็ดสิบเอ็ดในร่างกายของสวีชิงแล้วแต่ก็ยังมีพลังที่เหลืออยู่อยู่บ้างไม่นานรูรับแสงที่เจ็ดสิบสองก็เปิดออกตามด้วยรูรับแสงที่เจ็ดสิบสามรูรับแสงเจ็ดสิบสี่รูรับแสงเจ็ดสิบห้า ไม่มีที่สิ้นสุดรูรับแสงที่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปดก็หมดไปในทันที ยาเม็ดวิญญาณที่กลั่นจากวิญญาณที่เหลืออยู่ของไปหรูทรงพลังมากและทรงพลังอย่างยิ่ง ในที่สุดเมื่อเสียงทุบดังก้องอยู่ในร่างกายของสวีชิงทันทีที่เขาลืมตาแสงสีม่วงก็ส่องออกมาจากในดวงตาของเขาและรูรับแสงที่เจ็ดสิบเก้าในร่างกายของเขาก็เปิดออกทันที ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวไหลเวียนอยู่บนร่างกายของเขาพลังเวทที่น่าอัศจรรย์เพิ่มขึ้นในร่างกายของเขาและน้ำทะเลรอบตัวเขาทำให้เกิดคลื่นระดับพลังยุทธของสวีชิงดีขึ้นมากในขณะนี้ จริงๆแล้วมันเปิดรูรับแสงได้ถึงสิบเอ็ดช่อง หากมีวินมากกว่าในยาเม็ดวิญญาณนี้ สวีชิงรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยและเดาได้อย่างคลุมเครือว่าสิ่งที่หลิวเย่พูดนั้นได้รับการขัดเกลาด้วยวิญญาณที่เหลืออยู่ ดวงวิญญาณที่เหลืออยู่ได้แก่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษของอีกสี่เผ่าพันธุ์รวมไปถึงดวงวิญญาณของผู้ฝึกฝนจำนวนมากจากสี่เผ่าพันธุ์ด้วย และเหตุการณ์นี้ยังทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่หลายชุดในด้านหนึ่งโมเมนตัมของเจ็ดเนตรโลหิตเพิ่มขึ้นและพวกเขาก็สามารถยืนยืดอกได้ในทางกลับกันทวีปหวังกู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธมิตรเจ็ดนิกายดูเหมือนจะไม่ทันระวังจากการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในสถานการณ์การต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าพันธมิตรของเจ็ดนิกายต้องการเห็นเจ็ดเนตรโลหิตและเผ่าปีศาจทะเลเจอทางตันและกลืนกินซึ่งกันและกันดังนั้นพวกเขาจึงไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้ในตอนแรกพวกเขาคงนึกไม่ถึงว่าเจ็ดเนตรโลหิตจะรุกคืบมาถึงระดับนี้และต่อสู้กันจนสุดทางจนกระทั่งถึงถิ่นเผ่าปีศาจทะเลที่ทำให้พวกเขาเริ่มตื่นตัว เพราะบ้านเกิดของเผ่าปีศาจทะเลนั้นอยู่ใกล้กับทวีปหวังกู่มาก พูดให้ถูกคือแผ่นดินใหญ่ของเผ่าปีศาจทะเลเกาะฟูและเกาะเงือกเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกันระหว่างทวีปหวังกู่และเจ็ดเนตรโลหิต จนกระทั่งความสำเร็จของแผนขององค์ชายสามในการปลุกปั่นให้เกิดการกบฏกลุ่มพันธมิตรเจ็ดนิกายได้ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์สงครามพวกเขาหวังว่าสงครามจะดำเนินต่อไปและศิษย์สายเลือดทั้งเจ็ดจะถูกเผาผลาญอย่างไรก็ตามความสำเร็จขององค์ที่สามเปลี่ยนทัศนคติของพวกเขา จากนั้นในสงครามครั้งนี้พันธมิตรเจ็ดนิกายก็เริ่มเข้ามาแทรกแซง ต่อมามีข่าวลือเกี่ยวกับสงครามปรากฏในเจ็ดเนตรโลหิตบางคนคาดเดาว่าสงครามกำลังจะสิ้นสุดการแทรกแซงของพันธมิตรเจ็ดนิกายจะทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับเจ็ดเนตรโลหิตที่จะโจมตีที่นี่ต่อไป สวีชิงไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้ เขาวางแผนที่จะกลับไปที่ค่ายเก็บกวาด และกลับไปยังพื้นที่หวงห้ามเพื่อสักการะสุสานของหัวหน้าเล่ และดูว่าเขาสามารถพบร่องรอยของไม้กางเขนและลั่วหยาได้หรือไม่ สองปีผ่านไปแล้วและผมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงบ้าง สวีชิงจ้องมองไปในระยะไกลยืนขึ้นเก็บเรือและเดินไปที่แผงเคลื่อนย้ายมวลสาร ระหว่างทางเขาเห็นคนที่แผงขายผลไม้ต่อรองราคากับผู้ขาย และในที่สุดก็จ่ายเหรียญจิตวิญญาณสองสามเหรียญและซื้อแอปเปิลถุงหนึ่ง หัวหน้าทีมนั่นเอง เมื่อเห็นสวีชิงหัวหน้าก็ขว้างแอปเปิลให้ด้วย และเขายังหยิบออกมาหนึ่งลูกและกัดคำใหญ่เขามองสวีชิงขึ้นขึ้นลงลงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม นายจะออกไปข้างนอกใช่ไหมขอฉันไปด้วยเอาฉันไปด้วยคน สวีชิงหยิบแอปเปิลเขาไม่เชื่อว่าเขาได้พบกับหัวหน้าโดยบังเอิญ ดังนั้นดวงตาของเขาจึงแสดงความสงสัย หัวหน้าไอและถอนหายใจขณะกินแอปเปิล ไม่มีทางปิดบังอะไรนายได้อยู่แล้ว ท่านผู้นำมอบหมายให้ฉันติดตามและปกป้องนายก่อนที่เขาจะกลับมา ฉันคิดว่าท่านผู้เฒ่าคงกังวลนิดหน่อย เมื่อจะยอมรับลูกศิษย์หลักตามที่ท่านบอก ท่านต้องทำการทดสอบเรื่องนี้บ้าง และนั่นคือเหตุผลแต่ไม่ต้องกังวลท่านคงกลับมาไม่ได้เพราะติดภารกิจสงคราม หัวหน้ายักไหล่และเอาอาจารย์ฉีมาขายบังหน้าโดยไม่ลังเล สวีชิงมีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเขาและหลังจากคิดได้สักพักเขาก็ไม่ปฏิเสธ ท้ายที่สุดแล้วรางวัลล่าค่าหัวยังคงอยู่ และเฉินเฟยหยวนยังแจ้งถึงเจตนาร้ายของคนร้ายมาก่อน ไม่ว่าผู้นำของโลกสีม่วงและทีมของเขาดังนั้น หากหัวหน้าอยู่กับตัวเองระดับความปลอดภัยก็จะสูงขึ้น แต่ในทางกลับกันมันอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าด้วย ผมอยากกลับบ้าน สวีชิงมองไปที่หัวหน้า กลับบ้านเหรองั้นถือว่าฉันเป็นแขกก็แล้วกัน ฮ่าฮ่าไปลันลากันเถอะช่วงนี้ฉันเหนื่อยกับการอยู่ในนิกายแล้วออกไปเดินเล่นกันเถอะ หัวหน้าพูดอย่างกระตือรือร้นมากกว่าสวีชิง และรีบไปทันทีเดินไปทางอาเรเคลื่อนย้ายมวลสารไป คุณทำอะไรมาหรือเปล่า ถึงจู่ๆก็อยากออกไปข้างนอกเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดเหรอ สวีชิงรู้สึกประหลาดใจ เป็นไปได้ยังไง หัวหน้าส่ายหัวทันทีแล้วรีบมาถึงด้านหลังค่ายกลเคลื่อนย้ายมวลสาร ถามสวีชิงเกี่ยวกับที่อยู่เฉพาะของเขาและปรับการเคลื่อนย้ายมวลสารทันที ท่ามกลางความสงสัยของสวีชิงร่างทั้งสองก็หายไปในทันที ไม่นานหลังจากที่หัวหน้าจากไปเสียงคำรามก็ดังมาจากยอดเขาที่หก เฉินเอ้อหนิวไอ้สารเลวแม่งเอ้ยมึงกัดแทะทุกอย่างเลยเหรอ ด้วยเสียงคำรามความคิดทางจิตวิญญาณก็ปะทุขึ้นจากยอดเขาที่หกทันที กวาดไปทั่วเมืองหลักทั้งหมดตามหาหัวหน้า แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีประโยชน์อะไร ดังนั้นที่อาจารย์หลิวไปที่ห้องโถงหลัก ต่อมาในป่าบนภูเขาอาจารย์หลิวมองดูถ้ำที่ปกคลุมอยู่ตรงหน้าเขาด้วยสีหน้าน่าเกลียด มีเพียงสองสามคนในลำดับเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนั้นได้ในยอดเขาที่หก ให้อำนาจผบตร ห้ามเรียกตำรวจ ถ้ำโจรแห่งนี้มีความลึกมากและพัดเข้าสู่ด้านในของภูเขาที่หก ซึ่งพลังหลักของยอดเขาที่หกในฐานะป้อมปราการสงครามตั้งอยู่ พลังหลักของยอดเขาที่หกนั้นเป็นความลับมันถูกปกคลุมไปด้วยหมอกยากที่จะมองเห็นได้ชัดเจนว่ามันคืออะไร แต่ในสายตาของอาจารย์หลิวทุกอย่างมองเห็นได้ชัดเจน เขาเห็นรอยฟันลึกบนนิ้วเท้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของค่ายกลหลัก และเห็นได้ชัดว่ามีชิ้นส่วนเล็กๆหายไป เฉินเอ๋อหนิวคนนี้สงสัยชาติก่อนแม่งเป็นหมาแน่ๆมันงับกัดอยากจะกินทุกอย่าง หลิวเย่สูดลมหายใจเข้าลึกรู้สึกโกรธเล็กน้อยเขาจึงเงยหน้าขึ้นและมองไปที่แหล่งพลังงานที่ปกคลุมไปด้วยหมอกอีกครั้ง เด็กคนนั้นคงได้เห็นและคงอาจเดาได้ แต่เขาควรรู้ถึงความเหมาะสมและรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดในที่สุดเมื่อฉันปราบปรามไปหรูในวันนั้น ฉันก็แทบหมดปัญญาเช่นกันจึงจำเป็นต้องใช้พลังหลักของฉัน ถ้าเขาหากมีคำพูดไม่ดีออกไปบรรพบุรุษจะถลกหนังเขาแน่